สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Next Gen นะคะ รุ่นสปอร์ตนั่นเองมาแต่งหล่อๆให้ดูกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าชุดแต่งอันนี้นะคะ พี่ๆต้องไม่เคยเห็นที่ไหนแน่เลยค่ะ เพราะว่าชุดแต่งคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของ Ford นะคะ เป็นชุดแต่ง ARB นั่นเองค่ะ ซึ่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่จุดแรกเลยค่ะ เป็นไงคะตาไอ้มดแดงของเรา <laughs> เหมือนตามดแดงเนาะก็นี่นะคะจะเป็นชุดกันชนด้านหน้านะคะของ ARB นั่นเองค่ะ ก็จะมีดวงไฟนะคะที่เหมือนตามดแดงนะคะ2ดวงตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะกันนะคะ ตรงกระจังด้านหน้าด้วย ซึ่งกระจังก็ใช้กระจังเดิมได้เลยค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ ก็จะคุมไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟค่ะมีชุดนะคะ มีชุดคุมไฟด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนแบบเอาไว้แบบป้องกันหินป้องกันดินเนาะพี่เนี่ยตรงนี้ค่ะ ป้องกันได้เลยนะคะทำมาดีมากๆ เดี๋ยวไปดูใต้ล่างกันบ้าง เดี๋ยวลอดใต้ล่างมาดูกันบ้างค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ ในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงสีแดง2ห่วง แล้วก็มีแผ่นกันกระแทกด้วยค่ะตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มาดูใกล้ๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแผ่นกันกระแทกนะคะ ซึ่งกันถึงไหนเดี๋ยวก้มมาดูแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็แผ่นกันกระแทกนะคะ จะกันไปถึงฝั่งแบบว่าเกือบสุดเลยนะคะ เป็นแผ่นกันกระแทกที่มาของชุด ARB นั่นเองค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ ตรงกันชนหน้ามีไฟด้วยนะคะ ดีไซน์ไฟก็สวยหรูมากเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างค่ะ ก็เป็นซุ้มล้อที่มากับชุดกันชนด้านหน้านั่นเอง ล้อก็เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แม็กไม่ใช่แม็กสีโช้คนะคะของ แมนอีมูนั่นเองค่ะ เป็นโช้คนะคะ ที่นำเข้ามาจากออสเตรเลียนั่นเองค่ะ เดี๋ยวด้านหลังจะเห็นโช้คชัดนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงโช้คในส่วนของด้านหลังกันก็ได้เนาะนี่ค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะพี่ๆมาค่ะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะเขาก็จะพ่วงไปถึงภายในด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดูภายนอกกันก่อนดีกว่าสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆตะแกรงนะคะเก็บสัมภาระนะคะ แต่ก็เป็นของ ARB นั่นเองค่ะ ดีไซน์ก็สวยหรูเข้ากับรถมากๆเลยค่ะมาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งนะคะ ภายในรถว่า ARB เนี่ยชุดแต่งข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับชุดแต่งด้านในนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ template ตรงนี้เลยนะคะ Ford นะคะ Performance นะคะ ก็เป็นของ ARB นั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูโช้คด้านหลังชัดๆกันดีกว่า นี่ค่ะ โช้คค่ะโอเมอีมูใช่ไหม <laughs> โอแมนอีมูนะคะตรงนี้นี่ค่ะ เป็นโช้คที่นำเข้าจากออสเตรเลียนั่นเองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูแดงพาดูในส่วนของของแต่งด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะก็จะมีเป็น roller lid นะคะของ Mountain Top นั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเขาเป็นยังไงนะคะจะไม่ได้เป็น roller lid ไฟฟ้านะคะของ Hammer จะไม่ใช่อ่ะอันนี้นะคะก็ปิดอยู่นะคะวิธีการใช้งานนะคะถ้าจะเปิดนี่ค่ะ ดึงแบบนี้นะคะแล้วก็ผลักเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีกล่องนะคะที่เก็บสัมภาระด้วยนะคะตรงนี้ นี่เลยค่ะแล้วก็เวลาจะปิดนะคะก็ดึงแบบนี้เลย นี่ค่ะก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะการใช้งานเนาะก็จะใช้งานแบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะก็เป็นผ่อนแรงนั่นเองค่ะเป็นไงคะสำหรับชุดแต่งของ ARB นะคะของชุดแต่งของ Ford นะคะเป็นไงเท่เนาะคือแบบว่าสไตล์นะคะไม่เหมือนใครเลยสำหรับพี่ๆนะคะที่ชื่นชอบนะคะก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแดงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย